จ้า มาทำน้ำยาจ้า อันนี้ก็จะมีข่าตะไคร้ใบมะกรูด หอมแดง แล้วก็มีพริก ใส่ลงไป มีกระชาย ใส่กระชายเยอะๆ จ้ะ ต้มต่อไปเรื่อยๆ จ้ะ จากนั้นก็ใส่น้ำปลาร้าเข้าไปจ้ะ น้ำปลาร้าใส่เยอะหน่อยนะคะ โอเค ใส่ไปครึ่งขวดเลย ทำเป็นน้ำยาป่าจ้ะ ส่วนนี้ก็จะเป็นน้ำพริกปลาทู น้ำพริกปลาทูนะคะ เดี๋ยวจะใส่ลงไปก็เป็นน้ำยาป่าแล้วจ้ะ โอเค เดี๋ยวมาเจอกันใหม่จ้า จ้า พอเดือดแล้วทีนี้เราก็ใส่น้ำพริกปลาทูเข้าไปจ้ะ ใส่ลงไปเลย น้ำพริกปลาทูนะคะ ใส่ลงไปเลย คนก่อน นี่ก็เป็นน้ำยาป่าแล้วจ้ะ ง่ายนิดเดียว อร่อยด้วย ชิมดูก่อน เป็นน้ำยาป่าอร่อยมาก อร่อยสุดยอดจ้ะ